สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน และก็เด็กๆที่น่ารักของคุณน้อง เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตมา 2 วันแล้วนะคะ วันนี้ในวิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องใหม่นะคะ ซึ่งเรื่องในวันนี้ที่คุณน้องจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กๆทำที่โรงเรียน และก็หน้าที่ของเด็กๆในฐานะที่เด็กๆเป็นนักเรียนนะคะ มีกิจกรรมหรือหน้าที่อะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
กิจกรรมที่โรงเรียน เด็กๆคะเมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ที่เราทำขณะที่เราอยู่โรงเรียนนะคะ เรามาดูนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ เด็กๆดูซิเด็กนักเรียนสองคนกำลังทำอะไรคะ นั่นก็คือเรียนหนังสือใช่ไหมคะ เวลาเรียนหนังสือเราต้องตั้งใจเรียนนะคะ ต่อไปกิจกรรมต่อไปนะคะ มีเด็กๆหลายคนเลย ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ กิจกรรมที่เราทำก็คือ การเล่นกับเพื่อนๆ ในการเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เด็กๆต้องรู้จักการแบ่งปัน รู้จักการรอคอยนะคะ เราจะไม่ทะเลาะกันนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมต่อไปก็คือการเข้าแถวเคารพธงชาติ เด็กๆเด็กๆมาโรงเรียนเช้านะคะ เราจะมาเข้าแถวเคารพธงชาติ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยจะเข้าแถวนะคะ เวลา 8 โมงตรงนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆดูซิเขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังกวาดกำลังจัดเก็บโต๊ะใช่ไหมคะ เราต้องรู้จักการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนเป็นห้องของเราทุกคน เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียน เพื่อไม่ให้ห้องเรียนของเราสกปรกใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเรามาดูสิคะ หน้าที่ของตนเองในฐานะที่เราเป็นนักเรียน เรามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลย เราเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ เราต้องเรียนหนังสือใช่ไหมคะ เสร็จแล้วหน้าที่ของเราอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะลูก คือการเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เราจะไม่ดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่พูดอะไรนะคะ เราต้องฟัง ฟังแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามใช่ไหมคะ ถึงจะถือว่าเป็นลูกที่ดี ต่อไปนะคะ ในขณะที่เราอยู่โรงเรียนล่ะคะ เราต้องเป็นไงคะ เชื่อฟังคุณครู คุณครู อบรมสั่งสอนเราใช่ไหมคะ ให้เราเป็นคนเก่ง ให้เราเป็นคนดี เราก็ต้องเชื่อฟังคุณครูใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เด็กๆได้รู้ถึงหน้าที่ของตนเองและกิจกรรมของตนเองแล้วใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันวันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำนะคะ ใบงานของคุณครูเนี่ย คุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพกิจกรรมที่เด็กๆทำที่โรงเรียน ภาพไหนที่เด็กๆทำที่โรงเรียนนะคะ ให้เด็กๆระบายสี ส่วนภาพที่ไม่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมที่โรงเรียนเด็กๆต้องระบายสีไหมคะ ไม่ต้องระบายสี ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำใบงานกันเลยนะคะ